คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้รายการทุกทิศทั่วไทยก็เคยนำเสนอให้เห็นถึงความตั้งใจของชาวบ้านอยู่ที่บ้านท่าข่อยตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเขาพยายามที่จะลดขยะในครัวเรือนด้วยการนำอาหารที่เหลือจากในครัวเรือนนี่แหละค่ะไปทำการเกษตรไปปลูกพืชเพื่อลดปริมาณขยะออกสู่ชุมชนวันนี้ชุมชนแห่งนี้เขามีพัฒนาการขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นแล้วนะคะคือเปิดเป็นฐานการเรียนรู้เพื่อที่จะให้คนสนใจเข้าไปเรียนรู้ค่ะ
ครับแล้วก็น่าดีใจซะด้วยที่ผู้คนสนใจแล้วก็เข้าไปเรียนรู้เรื่องของการทำฐานที่ลดจากพวกขยะมูลฝอยต่างๆเอามาแปรรูปรีไซเคิลไปสร้างมูลค่าได้ต่อรวมถึงวิธีการปลูกผักทำปุ๋ยหมักแล้วก็บำรุงดินต่างๆไว้ใช้งานในบ้านตัวเองได้ด้วยครับ ขยะพลาสติกที่เหลือทิ้งทุกวันแล้วก็เป็นประเภทขยะที่ถือว่ามีมากเป็นอันดับต้นๆแต่ว่าพลาสติกเหล่านี้ถ้าแยกให้ถูกประเภทนะคุณผู้ชมก็เอาไปขายต่อได้หรือว่าเอามาใช้งานเป็นภาชนะสำหรับปลูกผักต่อก็ได้อย่างดีเลยครับนี่เป็นตัวอย่างการรีไซเคิลที่ทำได้ง่ายๆเลยเพียงแต่ว่าต้องรู้วิธีการก่อนและต้องใส่ใจแยกขยะอยู่เสมอครับอยู่ที่บ้านท่าคอยหมู่ 14 ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับตอนนี้เขากลายเป็นหมู่บ้านต้นแบบรีไซเคิลที่นำขยะวัสดุเหลือใช้เศษอาหารเนี่ยมาใช้ทำการเกษตรได้หลากหลายด้วยวันนี้ก็เลยเปิดพื้นที่ให้องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่ากำนันตำบลเมืองเก่าพร้อมอบต.ตำบลเมืองเก่ากับผู้ใหญ่บ้านอสม.ประมาณ 22 หมู่บ้านในเขตตำบลเมืองเก่ามาเรียนรู้ที่นี่กันด้วยครับ
สำหรับจุดเริ่มต้นในการลดปริมาณขยะจากครัวเรือนก็มาจากผู้นำในชุมชนอย่างเช่นผู้ใหญ่บ้านค่ะซึ่งก็คือนายชันชัยคำดีเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 14 ค่ะเป็นคนรุ่นใหม่นะคะเรียนจบรัฐศาสตร์มาค่ะกลับมาอยู่บ้านทำการเกษตรซึ่งก็มีความตระหนักนะคะว่าเรื่องขยะเนี่ยเป็นปัญหาที่ทุกคนไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ถ้าหากว่าไม่ช่วยกันลดขยะแต่เบื้องต้นนะคะดังนั้นก็เลยเริ่มต้นในการลดขยะในครัวเรือนภายในบ้านของตัวเองก่อนค่ะคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็ถือว่าโชคดีค่ะที่มีบริษัทเอกชนในพื้นที่เห็นถึงความตั้งใจเข้ามาสนับสนุนจากนั้นก็มีการขยายเครือข่ายไปให้สมาชิกในหมู่บ้านในชุมชนได้ทำตามจนปัจจุบันนะคะมีการตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้เป็นฐานการเรียนรู้เพื่อที่จะให้ประชาชนทั่วไปทั้งในเขตพื้นที่ของตัวเองและก็ประชาชนนอกเขตพื้นที่เข้ามาศึกษาดูงานในการจัดการขยะให้เกิดประสิทธิภาพค่ะ
นำกลับไปทำในหมู่ของตนนะครับ เพื่อให้หมู่ต่างๆที่ได้มาร่วมนะครับ เป็นจุดในการเรียนรู้และเริ่มนะครับ ที่ว่าจะลงมืออย่างไร เพื่อให้หมู่บ้านของตนเองนะครับ มีจุดในการคัดแยกขยะตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เพื่อให้ ภาพรวมของตำบลเมืองเก่ามีความ สวยงาม แล้วก็ปัญหาขยะเรื่องสุขภาพนะครับ เรื่องสิ่งแวดล้อม เป็นสิ่งที่ สมัยนี้นะครับ ทุกคนต้องช่วยกันรักษานะครับ สิ่งเล็กๆทำประจำทำร่วมกัน มันก็จะเป็นความสำเร็จของคนตำบลเมืองเก่าของเราสืบไปครับผม
การคัดแยกขยะเนี่ยสิ่งสำคัญคือต้องทำต่อเนื่องเป็นระยะยาวนะคุณผู้ชมบางบ้านอาจจะเห่อหรือว่าขยันแยกขยะอยู่แค่ช่วงหนึ่งแต่ต่อไปเลิกทำแบบนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับส่วนใครถ้าหากสนใจอยากจะไปดูงานเป็นหมู่คณะก็ได้ครับจะไปกับหมู่บ้านแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนักเรียนนักศึกษาทั่วไปก็ไปได้หมดนะครับสอบถามได้ที่เบอร์ 086 022 0156 เบอร์ผู้ใหญ่ชาญชัยครับ
ทางผู้ใหญ่ชาญชัยบอกว่าในครั้งแรกที่จะนำเอาแนวความคิดของตัวเองเพื่อที่จะลดขยะในครัวเรือนไปเผยแพร่ให้กับเพื่อนบ้านนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ เพราะว่าการทิ้งขยะออกจากครัวเรือนเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่าย แต่การจัดการขยะต้องอาศัยขั้นตอนการพิถีพิถันนะคะ ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้ชาวบ้านร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีก็คือทำให้ชาวบ้านเห็นว่าการจัดการขยะทำให้มีประโยชน์อย่างน้อยที่สุดลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ค่ะ